ครูผู้สอน คุณครูปานจิตร รอดภัย วิชาดนตรี-นาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยที่สอง เรื่อง เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล ประเภทของเครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยนะคะ เครื่องดนตรีไทยเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิง สนุกสนานให้กับคนไทยมาช้านาน เครื่องดนตรีไทย สามารถนำไปใช้ได้กับทุกภาคนะคะ มีความสนุกสนาน ถ้าในแต่ละภาค ก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่คนในท้องถิ่นคิดค้นขึ้นมานะคะ ซึ่งจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เทศกาลต่างๆ ประเพณีต่างๆของท้องถิ่น นำเครื่องดนตรีที่ตนเองได้คิดประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาบรรเลงในงานพิธีกรรมงานประเพณี แล้วก็เทศกาลต่างๆของท้องถิ่นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ภาคดังนี้ เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือ นะคะ เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือประเภทเครื่องดีด อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้เราว่าเรียกว่าพิณเพี้ยนะคะ พิณเพี้ยมีรูปร่างคล้ายกับพิณน้ำเต้านะคะ มีคันทวนยาวประมาณหนึ่งเมตร สายของพิณเพี้ยมีสองสาย ขนาดสองสายแล้วก็ขนาดสี่สายนะคะ กะโหลกของพิณเพี้ยจะทำด้วยเปลือกน้ำเต้า ตัดครึ่งหรือทำจากกะลามะพร้าวก็ได้นะคะนักเรียน เวลาดีดนะคะ จะใช้กะโหลกประกบติดกับหน้าอก แล้วก็จะขยับ เปิดปิดเพื่อให้เกิดเสียงนะคะ ติดหน้าอกก็คือ สมัยก่อนเนี่ย เขาจะไม่นิยมให้ผู้หญิงเล่นนะคะสำหรับพิณเพี้ยก็จะเป็นผู้ชาย แล้วก็เวลาบรรเลงพิณเพี้ยก็จะต้องถอดเสื้อนะคะ แล้วก็เอาตรงส่วนเนี้ย นะคะกะโหลกซอเนี่ยนะแนบไปที่หน้าอกของผู้เล่นนะคะ แล้วก็ขยับ ให้มันเปิดแล้วก็ปิดเพื่อให้มีเสียงนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ พิณเพี้ยเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือ ต่อไปซึงอ่าอันนี้เป็นลักษณะของเครื่องดีดนะคะซึง มีสายสี่สายนะคะ มีทั้งขนาดสี่สายแล้วก็ขนาดสองสายลักษณะคล้ายกับกระจับปี่มีเสียงกังวานนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือซึงเล็กซึงกลางแล้วก็ซึงหลวงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซึงที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ นิยมบรรเลงร่วมกับ ปี่ซอ ปี่จุ่มแล้วก็สล้อนะคะ อันนี้คือเครื่องดนตรีพื้นเมืองของ ภาคเหนือนะคะ ต่อไปยังอยู่ในภาคเหนืออยู่นะคะนั่นก็คือ ประเภทเครื่องสี อ่าอันนี้หน้าตาแปลกๆนะคะ อันนี้เรียกว่าสล้อนะคะสล้อ สล้อเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะคะนักเรียนมีสองสายแล้วก็มีขนาดสามสาย คันชักจะอยู่ข้างนอกคล้ายๆกับซอสามสายนะคะมีรูปร่างคล้ายกับซออู้สังเกตตรงนี้นะคะด้านหลังกะโหลกจะเจาะเป็นรูลวดลายต่างๆเวลาสีนะคะก็จะต้องใช้ยางสนถูเพื่อให้เกิดเสียงนะ ประเภทต่อไปนะคะ ของภาคเหนือก็เป็นประเภทตี อ่า อันนี้เราเรียกว่ากองสะบัดชัยนะคะกองสะบัดชัยนะคะก็จะมีขนาดของหน้ากองนี่คือใหญ่ หน้ากองจะกว้างประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นิ้วความยาวของกองก็จะประมาณ สี่สิบห้า นิ้วหน้ากองหุ้มด้วยหนังขึงด้วยหมุดอ่าขึงตรงนี้นะคะนักเรียนหมุด ด้านรอบๆเนี่ยนะคะ อ่า ข้างกองประดับด้วยไม้แกะสลักส่วนมากจะนิยมแกะสลักเป็นรูปพญานาคเห็นไหมคะรูปนาคเนี่ยนักเรียนดูนะคะแล้วก็จะมีผ้าหุ้มตัวกองให้ดูสวยงาม ในสมัยอดีตนะคะเราจะใช้กองสะบัดชัยเนี่ยตีบอกสัญญาณเช่นสัญญาณการโจมตีของข้าศึก แต่ในปัจจุบันนี้นะคะเรานำกองสะบัดชัยเนี่ย มาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับศิลปะล้านนานะคะก็คือเป็นการโชว์ โชว์ลักษณะการโชว์ตีกลองนะคะ ในขบวนแห่ต่างๆหรือในงานการแสดงต่างๆของทางภาคเหนือนะคะนักเรียน ต่อไปในเรื่องยังอยู่ในของภาคเหนือนะคะนั่นก็คือเครื่องเป่า อ่าอันลักษณะอย่างนี้นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราเรียกว่า ปี่แนนะคะลักษณะของปี่แนจะคล้ายกับปี่ไฉนหรือปี่ชวานะคะแต่จะมีขนาดใหญ่กว่า เป็นปี่ประเภทลิ้นคู่นะคะดูตรงนี้นะคะนักเรียนลิ้นคู่ ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง มีรูบังคับเสียงเหมือนกับปี่ใน ปี่แนจะมีสองขนาดด้วยกันนั่นก็คือขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กเราจะเรียกว่า แนน้อยส่วนขนาดใหญ่เราจะเรียกว่าแนหลวง จะใช้บรรเลงร่วมกับ ค้องกองแอวกองตะโลดปด ส่วนมากจะใช้บรรเลงประกอบการฟ้อนรำนะคะสำหรับปี่แน ภาพต่อไปนะคะ เครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางนะ เครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคกลาง ก็จะแบ่งเป็นสี่ประเภทเหมือนกันกับภาคเหนือนะคะ ก็คือมีประเภทเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ของภาคกลางมีอะไรบ้าง นั่นก็คือจะเข้นะคะ จะเข้เป็นเครื่องดีดมีสามสาย อันตรงนี้เราเรียกว่าลูกบิดนะคะ นักเรียน อ่า ตรงนี้เรียกเรียกว่านมจะเข้นะคะ นมจะเข้ตรงนี้นะคะ คือที่ที่ใช้สำหรับกด เพื่อให้เกิดเป็นเสียงตัวโน้ตนะคะ กดเวลาผู้บรรเลงบรรเลงก็จะบรรเลงตรงนี้นะคะ กดลงไปที่นมของจะเข้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเสียงตัวโน้ตนะคะ นักเรียน ลักษณะของจะเข้นะคะ จะเข้จะมีเป็นสองตอนก็คือตอนหัวแล้วก็ตอนหาง อันนี้เรียกว่าหัวนะคะ นักเรียน อันนี้เรียกว่าหางนะคะ ลักษณะหัวจะเป็นกระพุ้งใหญ่ทำด้วยแกนไม้ขนุน ท่อนบนหัว ท่อน หางขุดเป็นโพรงตลอดนะคะ ระหว่างตัวจะมีแป้น เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วตรงนี้นะคะ แป้นเรียกว่านม รองรับสายที่ติดไว้กับหลังจะเข้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเต้านะคะ อ่า มีสิบเอ็ดเต้าด้วยกันทั้งหมด ใช้กด เวลาบรรเลงใช้ไม้ดีด กลมปลายแหลม แล้วก็มีเชือกพันติดกับปลายนิ้วนะคะ ใช้บรรเลงในวงดนตรีไทยประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวงเครื่องสายวงมโหรีนะคะ อันนี้เราก็จะสามารถนำไปบรรเลงในวง ดนตรีไทยได้นะคะ ต่อไปประเภทเครื่องสีนะคะของภาคกลาง เครื่องสีอันนี้ซออู้ ซอด้วงนะคะ ก็จะใช้คู่กันนะคะ ซออู้เป็นซอสองสายตัวกะโหลกทำด้วยกะลามะพร้าว อันนี้นะคะ ซออู้ ใช้หนังวัวขึงหน้าซอตรงนี้นะคะ นักเรียนหนังวัวขึงหน้าซอ คันสีของซอทำด้วยไม้ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าคันสีทำด้วยไม้ นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ขนหางม้า หน้าซอจะมี ตรงนี้จะมีผ้าม้วนกลมๆนะคะ เราเรียกว่าหมอนหนุนซอ ซออู้จะมีลักษณะคล้ายซอจีน ที่เรียกว่า ฮูฮู้นะคะ อันนี้เราจะใช้บรรเลงในวงมโหรีวงเครื่องสาย แล้วก็บรรเลงร่วมกับวงดนตรีไทยต่างๆนะบรรเลงในเสียงทุ้มต่ำนุ่มนวลนะคะ ส่วนซอด้วงนะคะนักเรียนซอด้วงก็จะเป็นซอสองสายเหมือนกันมีเสียงแหลม ก้องกังวานกะโหลกซอจะทำจากไม้ไผ่หรือไม้ลำเจียก ขึ้นหน้าซอด้วยหนังงูตรงนี้นะคะนักเรียนหน้าซอจะทำจากหนังงูนะคะ หนังงูเหลือมนะนักเรียนมีรูปร่างเหมือนซอจีนที่เรียกว่า หูชิ่น นะคะ ซอด้วงมีรูปร่างคล้ายดัก เอ่อเรียกเครื่องดักสัตว์นะคะนักเรียนหรือตัวด้วงนั่นเองนะ ใช้บรรเลงในวงมโหรีวงเครื่องสายแล้วก็วงดนตรีไทยต่างๆเป็นผู้ดำเนินทำนองให้กับบทเพลงนะคะ อันนี้ก็คือซออู้แล้วก็ซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลาง ต่อไป เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางประเภทเครื่องตี เครื่องตีนะคะอันนี้นักเรียนต้องเคยเห็นแน่เลยคุณครูว่าเรียกว่ากองยาวนะคะ มาดูว่ากองยาวเป็นเครื่องตีที่ทำจาก ไม้ ลักษณะกลมกลวง ขึงหน้ากองด้วยหนังตรงนี้นะคะนักเรียนเรียกว่าหน้ากอง มีรูปร่างยาวใช้สะพายเวลาตีก็คือใช้สายตรงนี้สะพายไปที่ไหล่ของเรานะคะ ใช้บรรเลงในจังหวะที่สนุกสนานคึกคักเช่นใช้ในการรำกองยาวหรือว่ารำเถิดเทิง ต่อไประนาด นะคะระนาด ระนาดก็จะมีวิวัฒนาการมาจากกรับ ใช้เชือกร้อยเนี่ยนะคะใช้เชือกตรงนี้ร้อยเป็น แผง เราเรียกตรงนี้ว่าลูกระนาดนะคะ ส่วนด้านนี้เราเรียกว่ารางระนาดอันนี้ไม้ตีระนาดนะคะ แล้วก็ใช้ตะกั่วถ่วงเสียงด้านล่างนะคะนักเรียนอาจจะมองไม่เห็น ตะกั่วนี้ก็ต้องเอาไปลนไฟผสมขี้ผึ้งนะคะถ่วงเพื่อให้ได้เสียง โดเรมีฟาโซลาทีโดตามที่ต้องการนะคะ ระนาดเอกจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ลูกนะคะเสียงของมันก็จะดังกังวาน ใช้บรรเลงเป็นเครื่องดนตรีนำวงทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินทำนอง ให้ความไพเราะกับบทเพลง ต่อไป เครื่องดนตรีภาคกลางประเภทเครื่องเป่า อ่ะเครื่องเป่ามีอะไรมั่งเรามาดูกันนะคะนักเรียน ชิ้นแรกเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าขลุ่ยนะคะขลุ่ย ขลุ่ยทำด้วยไม้ไผ่ป้องยาวๆด้านหน้าจะเจาะรูเรียงกันเป็นแถวเจ็ดรู สำหรับนิ้วปิดเปิดเสียงขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่มีลิ้นนะคะนักเรียน ขลุ่ย เราเรียกนามของมันเป็นเลานะคะอย่างเช่น หนึ่งเลาสองเลาสามเลาเราไม่เรียกเป็นอันนะคะนักเรียนจำไว้ด้วยขลุ่ยเรียกเป็นเลานะคะ ขลุ่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนั่นก็คือขลุ่ยอู้ด้านนี้เลยนะคะ ขลุ่ยหลิบ ขลุ่ยเพียงออ แตกต่างกันยังไงนะคะนักเรียนดูขลุ่ยอู้จะมีขนาดใหญ่ ยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรกว้าง สี่ถึงห้า เซนติเมตรส่วนขลุ่ยเพียงออเป็นขลุ่ยขนาดกลาง ยาวประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก เซนติเมตรความกว้างสี่เซนติเมตร ขลุ่ยหลิบมีขนาดยาวประมาณ สามสิบหกเซนติเมตร กว้างประมาณสองเซนติเมตร นะอันนี้ก็จะเป็นตามเสียงเลยนะคะนักเรียนถ้าเป็นขลุ่ยอู้เสียงจะทุ้มต่ำ นะคะ ขลุ่ยเพียงอเสียงจะกังวาน ส่วนขลุ่ยหลิบเสียงจะแหลมสูงนะคะ ทำหน้าที่ดำเนินทำนองสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในบทเพลง มีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำนะคะเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่า อันไหนเสียงต่ำเสียงสูงเสียงกลางนะคะจำง่ายๆ ขลุ่ยอู้ขนาดใหญ่มีเสียงต่ำขลุ่ยเพียงอขนาดกลางก็คือเสียงทุ้มเอ่อเสียงกังวานใสไพเราะส่วนขลุ่ยหลิบนะคะก็มีขนาดเล็กลงมาก็จะเป็นเสียงสูงแล้วก็เสียงแหลมนะคะ เป็นไงคะนักเรียนสองภาคเครื่องดนตรีพื้นบ้านประจำภาค ที่เราเรียนไปก็จะมีภาคเหนือกับภาคกลางนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เดี๋ยวนักเรียนลองมาทำแบบทดสอบดูนะคะว่านักเรียนจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างอยู่ภาคไหนนะคะ ให้นักเรียนบอกชื่อเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือและก็ภาคกลางนะคะ มาให้คุณครู อย่างละสี่ชนิด แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถเปิดย้อนหลังดูได้ใน YouTube โดยให้นักเรียนพิมพ์คำว่าครูทวีป สี่